เราข้าพเจ้าและตาซาเกาะไม่ได้ต่อสู้ขัดขวางการจับกุมของชีเปลือยเหล่านั้นแต่ประการใด ปล่อยให้มันฉุดกระชากลากตัวออกมาจากคูหาของกากุละ สู่อากาศที่เย็นเยือกภายนอก มองไปทางฟ้าทิศตะวันออก รู้สึกประหลาดใจที่แลเห็นแสงไฟวอมวอมแวมแวมอยู่ตามหน้าผาของทิวเขาฟากนั้น เสียงป่าเขาก็กังวานแว่วมาตามลมแต่ไกล ผู้ควบคุมเราปล่อยให้ตาซาก้อและข้าพเจ้ามีเวลาหยุดหายใจสูดอากาศสดชื่นของเพลาเช้าตรู่เข้าไปเต็มปอดอยู่หน่อยหนึ่ง แล้วก็พาเดินต่อตามชานผาอันกว้าง ระหว่างซอกคูหาที่ปรากฏร่างตะคุ่มของสาวกกากุละทั้งหลายนั่งขัดสมาธิสวดมนต์พึมพำอยู่ข้างกองไฟ กับหน้าผาซึ่งชันดิ่งลงไปสู่เหวลึกข้างล่าง ซึ่งปกคลุมอยู่ด้วยหมอกอันหนาทึบ ราวครึ่งชั่วโมงต่อมาชานผานั้นก็ขาดห้วนลงตรงช่องเขาแห่งหนึ่งซึ่งมองไม่เห็นอะไรนอกจากหมอกที่ลอยผ่านไปมา ไม่ได้ยินเสียงอะไรนอกจากลมที่พัดอู้อยู่ในช่องเขานั้น กำลังที่เราสงสัยกันว่าผู้ควบคุมเรา จะพาข้าพเจ้ากับตาซาก็ข้ามไปได้อย่างไร ก็พอดีได้ยินเสียงเป่าเขาจากชีเปลือยคนนำหน้าขบวนดังขึ้นติดๆกันสองครั้ง มีเสียงเป่าเขาตอบมาจากฟากช่องเขาตรงกันข้าม ครั้นแล้วก็ได้ยินเสียงหมุนของกงล้อ ต่อมาราวสะพานเชือกก็ถูกโรยมาทีละน้อยทีละน้อย จนกระทั่งปลายข้างหนึ่งของมันพาดขอบปากช่องเขาฟากนี้ แต่ขณะที่เรากำลังจะก้าวตามคนนำขบวนไปตามสะพานเชือกนั่นเอง เสียงหนึ่งทำให้ตาซาเกาะซึ่งเดินหน้าข้าพเจ้าหยุดชะงัก พลางพึมพำโดยไม่ได้หันหน้ามาว่า เสือ เดินต่อไป กลัวอะไรกันซาเกาะ ถ้าถูกทำร้าย เจ้าคนนำเราจะโดนก่อน เราได้ยินเสียงโซ่ที่ล่ามมันไว้กับปลายสะพานข้างโน้นดังโกรงกรางเพราะกำลังกระชากเสียงคำรามก็กระชั้นถี่แต่ไม่เห็นพวกชีเปลือยผู้ควบคุมเราแสดงความสะทกสะท้านหวั่นกลัวแต่ประการใด คนนำเราผ่านเสือดำตัวนั้นไป เหมือนมันเป็นแมวเชื่องๆตัวหนึ่ง ถึงกระนั้นปราศจากพวกมันซึ่งเคยชินกันอยู่เป็นประจำวัน เป็นผู้คุ้มครองป้องกันแล้ว ข้าพเจ้าไม่มีความสงสัยเลยว่า เราจะไม่ถูกมันกระโจนเข้าใส่ แม้มิใช่เพราะเหตุอื่นใด ก็คงในฐานที่ถูกรบกวนโดยคนแปลกหน้า เสียงตาซาก็พึมพำมาอีกว่า นี่มันคนละทางกับที่ซาก็เคยเข้ามาถึงนาย ดีละ พยายามใช้ความสังเกตและจดจำไว้บ้าง เพราะต่อไปเราอาจจะต้องใช้มันซาก็ นายยังคิดหรือว่าลงนางกากุละโกรธอย่างนั้นแล้วจะคิดปล่อยให้เรากลับไป เวลานี้ยังบอกไม่ถูกซาก็ ว่าฉันคิดอย่างไร แต่ขณะใดที่ยังมีลมหายใจ ขณะนั้นความหวังยังมีเสมอ ตาซาก็ถอนใจ ซาก็ก็เหมือนกันนาย ถึงงั้นก็ยังเสียใจไม่หาย ที่ไม่อาจยอมเป็นผัวของกากุละได้ มันฝืนความรู้สึก นึกแล้วอดสูแก่ใจ เหมือนทรยศต่อความทรงจำถึงพี่ชายของซากอและลูกเมียที่กากุละมันฆ่าตายอย่างทารุณ จากสะพานเชือกแห่งนั้น ผู้ควบคุมเราพาซากอและข้าพเจ้าผ่านไปตามอุโมงค์ใหญ่ซึ่งคดเคี้ยวไปมา ระหว่างปากคูหาที่สว่างวอมแวมไปด้วยกองไฟ และครึ้มกระหึ่มไปด้วยเสียงสวดมนต์ จนประมาณอีกครึ่งชั่วโมงต่อมาจึงปรากฏว่าอุโมงค์นั้นค่อยชันสูงขึ้นและสูงขึ้น ในที่สุดก็ออกไปสู่ลานกว้าง ซึ่งสว่างไปด้วยแสงคบเพลิงที่ปักไว้สองข้างของเชิงบันไดศิลา ซึ่งขึ้นไปสู่เทวสถานอันตั้งตระหง่านอยู่ในเงามืดของต้นโพใหญ่ และเสียงเป่าเขาซึ่งดังสนั่นออกมาจากที่หนึ่งที่ใดในเงามืดนั้น ผู้ควบคุมพาซากอและข้าพเจ้าผ่านลานอันว่างเปล่าของเทวสถาน ตรงไปยังกุฏิเล็กๆซึ่งตั้งเรียงรายอยู่ทางขวาของลานชั่วขณะหนึ่งเมื่อผ่านเทวสถานนั้นสายตาของข้าพเจ้า ชำเลืองดูดวงหน้าอันเต็มไปด้วยความน่าเกลียดน่ากลัวและกระหายเลือดของเทวรูปเจ้าแม่กาลีซึ่งอยู่ในเงาสลัวลึกเข้าไป แล้วก็อดใจสั่นไม่ได้ อุปาทานทำให้แลเห็นเหมือนปากเต็มไปด้วยหยดโลหิตสีแดงฉาน ในตาทั้งคู่เล่าก็ลุกวาวราวกับเปลวเพลิงครั้นแล้วชีเปลือยพวกนั้นก็ผลักเราเข้าไปในกุฏิศิลาหลังหนึ่ง ซึ่งดูกว้างใหญ่กว่าหลังอื่น และปิดประตูล่ามโซ่ข้างนอกเสียทันที ขณะนั้นเองเสียงซึ่งอยู่ที่ไหนข้าพเจ้าก็จำได้ ก็ดังมาจากเงามืดของมุมห้องว่า นาย ตะเกิลแกอยู่กับใคร ข้าพเจ้าเนื้อเต้นไปด้วยความยินดี คนเดียวนายเปลี่ยวใจเต็มที คนอื่นๆล่ะ คุณเรืองยางเปียน และพวกลูกหาบของเรา คงในกุฏิหลังอื่นๆกระมังถ้ายังไม่เป็นตุ๊กตาผีไป ข้าพเจ้าชำเลืองสำรวจดูภายในกุฏินั้น ลักษณะของมันก็คือคุกดีๆนี่เอง ขนาดกว้างยาวข้างละหกศอกเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นปูด้วยศิลาแลงแท่งใหญ่ๆ ผนังทั้งสี่ด้านก่อด้วยวัตถุอย่างเดียวกัน ช่องหน้าต่างเล็กขนาดพอแมวลอดได้ช่องหนึ่งตั้งอยู่ด้านล่างในระยะสูงกว่าศีรษะนิดหน่อย มีแสงสว่างรางๆลอดเข้ามาจากภายนอก ไม่มีลู่ทางใดๆเลยที่จะแสดงว่าเราจะสามารถลอดออกไปสู่อิสรภาพได้ แม้กระนั้นข้าพเจ้าก็ไม่มีความสนใจเท่ากับอยากรู้ว่า ร้อยเอกเรืองเคิร์ตลูเบกยางเปียนและเหล่าบรรดาลูกหาบทั้งหลายของเรายังอยู่หรือตายไปแล้ว หากยังมีชีวิตเขาถูกขังอยู่ที่ไหน ตามเรื่องที่ตะเกิลเล่าปรากฏว่า หลังจากเราถูกยารมสิ้นสติไปภายในคูหาของเคิร์ตลูเบกบนยอดเขาลูกนั้นและได้สติตื่นขึ้นอีกครั้งก็มาถูกขังอยู่ที่นี่ ไม่มีความรู้ในเรื่องข้าพเจ้าและใครๆไม่ได้กินอะไรนอกจากผลไม้และน้ำในเหยือกดินเผา ซึ่งตั้งอยู่บนโต๊ะหินเตี้ยๆกลางห้อง ตลอดเวลาไม่มีใครไปมาหาสู่ไม่มีใครรบกวนจนกระทั่งซากอและข้าพเจ้าถูกผลักเข้าไปอยู่ร่วมกัน ตลอดเวลาได้ยินแต่เสียงเป่าเขาเหล่านั้น จนรู้สึกเหมือนประสาทจะเสีย แกอธิบายต่อไปว่า ดีอยู่หน่อยนายที่มันไม่ผูกไม่มัดอยู่กับที่พอลุกขึ้นเดินเหินไปไหนมาไหนได้ ไม่งั้นเสียงเป่าเขานั้นคงทำให้ตาเกิลเป็นบ้าตาย ตาซาก็เอ่ยขึ้นว่า ไปเอาใจใส่กับมันทำไม นั่นมันเสียงยามให้สัญญาณกันจากยอดเขาหนึ่งไปอีกยังยอดหนึ่ง แต่ทำอย่างไรเราถึงจะได้รู้ว่าคนอื่นๆถูกขังอยู่ที่ไหน ข้าพเจ้าว่า ก่อนที่ข้าพเจ้าจะพูดอะไรอีกต่อไปตาเกิลก็ยกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้เงียบ พลางคุกเข่าลงตะแคงหูฟังที่พื้นห้อง แต่นอกจากเสียงเป่าเขาที่ยามเป่ารับกันดังก้องมาเป็นระยะระยะแล้ว ข้าพเจ้าไม่ได้ยินอะไรเลย จนกระทั่งอีกอึดใจหนึ่งต่อมาตาเกิลจึงกวักมือเรียกข้าพเจ้าไป ฟังสินายขอมกำลังดำดินมาจะโผล่ขึ้นที่นี่ ข้าพเจ้าตะแคงหูแนบลงกับพื้นศิลาแลง แล้วก็พยักหน้าเป็นความจริงอย่างที่ตะเกิลบอกทุกอย่าง ใครคนหนึ่งกำลังพยายามผลักศิลาแลงแผ่นนั้นอยู่ เมื่อเห็นไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ก็เปลี่ยนเป็นเคาะด้วยโลหะเป็นจังหวะสั้นๆยาวๆ ข้าพเจ้าเงี่ยหูฟังอยู่สักครู่ก็ได้คิดว่า มันเป็นรหัสของมอส จึงหันไปหาซากอกับตะเกิลอย่างกระทันหัน เร็วมาช่วยกันยกหน่อย ปล่อยให้มันขึ้นมากลายเป็นขอมไปจริงๆนายจะว่ายังไง ตาเกิลกระซิบ เลวไหลนะตาเกิล ข้าพเจ้าดุ ช่วยกันแงะหินแลงก้อนนี้ขึ้นดีกว่า นั่นนะพวกเราไม่ใช่ใคร ทำไมนายถึงได้รู้ว่ามันไม่ใช่พวกไอ้ชีเปลือย ตาซาเกาะถาม ฉันรู้ซาเกาะเพราะว่าเขาบอกฉันด้วยสัญญาณนั้น เสียงเคาะเบาๆเดี๋ยวสั้นเดี๋ยวยาวยังคงดังต่อไป ตาเกิลและซากอตรงเข้ามาคุกเข่าช่วยข้าพเจ้างัดศิลาแลงแท่งนั้นทันที เอานายช่วยกันทีนี้ตาเกิลแน่ใจแล้วว่าสัญญาณโทรเลขอย่างนั้นถ้าไม่ใช่นายฐานเรืองก็คงเป็นนายฝรั่ง ก็เรียงชราว่า เราสามคนช่วยกันแงะและงัดข้างหนึ่งของศิลาแลงก้อนนั้น พอรู้สึกว่ามันเขยื้อนผู้ที่อยู่ข้างล่างก็ออกแรงดันอย่างสุดกำลัง ภายในเวลานาทีเดียวต่อมาเท่านั้น มันก็หลุดจากที่ลงไปกลิ้งอยู่กับพื้นห้อง แล้วศีรษะซึ่งปกคลุมไปด้วยผมสีทองก็โผล่ขึ้นมาช้าๆ ต่อจากนั้นก็ใบหน้าซึ่งชุ่มไปด้วยเหงื่อ ข้าพเจ้าอุทานเบาๆว่า Professor เคิร์ต ถูกละ ฉันเอง เสียงตอบอย่างอ่อนใจ คุณพระช่วยที่ท่านและทุกคนยังอยู่สบาย ทุกคน ท่านหมายถึงคนอื่นในคณะฉันด้วยงั้นหรือ เคิร์ตลูเบกตอบว่า แน่ทีเดียว ก่อนท่านมา ฉันเข้าไปหาพวกนั้นในห้องโน้น ฉันเป็นคนเดียว ที่รู้จักทางใต้ดินของกุฏิเหล่านี้ ฉันเป็นคนเดียว ที่ฟังสัญญาณจากเสียงเป่าเขาเหล่านั้นออกว่า กากุละสั่งให้เตรียมพิธีสังเวยเจ้าแม่กาลีในวันต่อไป พรุ่งนี้พวกชีเปลือยทั้งหลายในหุบเขาใหญ่ จะมาประชุมพร้อมกันที่นี่ โอกาสนี้ของเรา อยู่ในคำวันนี้ นี่อย่างไร Professor ในเมื่อทุกคนทุกแห่ง มีแต่บริวารของกากุลาอยู่ยามตามเวรไม่มีหลับมีนอน อ๋อ ฉันรู้จักทาง ปัญหาที่ยังหนักอกแก้ไม่ตก มีอยู่ข้อเดียวแต่ว่า ทำอย่างไร จะน่วงเหนี่ยวกากุละไว้ที่เทวสถานเจ้าแม่กาลีนี้ได้ พอให้พวกเราผ่านบ่อยาเหล่านั้นไปเสียก่อน เพื่ออะไรกัน เพื่ออะไรกัน ท่านยังไม่เข้าใจ ฉันจะอธิบายให้ฟัง ก่อนจะให้บริวารของมันจับพวกเราไปโยนลงบ่อยา ชุบให้เป็นตุ๊กตาผีไป กากุละต้องมาประกอบพิธีสังเวยเจ้าแม่กาลีที่นี่ก่อน พร้อมด้วยบริวารของมันทั้งหลาย ในเวลานั้นจะไม่มีใครอยู่ยามตามเวรตามทางที่เราจะหนีไป มันเป็นโอกาสเดียว ที่เราจะรอดพ้นจากหุบเขาใหญ่ไปได้ แต่ทำอย่างไรจึงจะหน่วงเหนี่ยวกากุละไว้ที่นี่สักครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง พอให้เราพ้นบ่อยากายสิทธิ์นั้นไป เพราะพ้นจากบ่อยานั้นแล้ว ฉันพบทางใหม่ ที่จะพาเราออกไปจากหุบเขานี่ นอกจากนั้น ฉันยังมีวิธี ที่จะไม่ให้กากุละติดตามเราต่อไปด้วย ข้าพเจ้าได้ฟังเสียงตาซาก็ถอนใจยาว แกมองหน้าเคิร์ตลูเบก ต่อมาก็แลสบตาข้าพเจ้า นิ่งอยู่สักครู่จึงเอ่ยขึ้นเบาๆว่า ถ้ามันจำเป็นเช่นนั้น ซาก็ขอขันอาสาเอง แกจะทำอย่างไรกันกับกากุละตาซาก็ ขออย่าให้อธิบายดีกว่านาย เพราะเวลานี้ซาก็เองก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้วิธีอะไรกับมัน แต่ให้สัญญาได้ว่า เพียงชั่วโมงครึ่งแล้วก็ ซาก็รับประกันได้ว่า กากุละจะยังอยู่ที่นี่ เคิร์ตลูเบกได้ฟังก็หัวเราะ งั้นแผนการหนีของเราก็เรียบร้อย ฉันจะกลับไปบอกพวกนน ดีละอย่าลืมว่า เราจะกำหนดเวลาแน่นอนลงไปในเวลานี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ขอให้คอยฟังสัญญาณจากฉันคืนพรุ่งนี้ เขากลับลงไปในอุโมงค์ที่ลอดขึ้นมา เราช่วยกันยกศิลาแลงแท่งนั้นปิดปากช่องเสียอย่างเก่า พยายามกลบเกลื่อนรอยต่อให้เป็นปกติอย่างดีที่สุดที่จะดีได้ แล้วก็นั่งลงฟังเสียงเป่าเขา ซึ่งดังมาจากภายนอกต่อไป รู้สึกใจคอเต็มไปด้วยความสงบ เมื่อทราบว่าทุกคนยังอยู่เป็นปกติเรียบร้อย ความหวังก็ทวียิ่งขึ้นเมื่อได้ทราบแผนการหนีจากเคิร์ตลูเบกแล้ว ตลอดวันเราไม่ได้กินอาหารอะไร นอกจากผลไม้ที่มีอยู่ก่อนในห้องนั้นและน้ำตลอดวัน ในบริเวณเทวสถานเจ้าแม่กาลีสงัดเงียบเหมือนร้าง ตลอดวันความร้อนทวีขึ้นอย่างเหลือประมาณแทบจะทนไม่ได้ ทั้งๆที่จากช่องหน้าต่างของที่คุมขังเรายังแลเห็นหมอกบางๆลอยผ่านไปมาไม่ขาดสาย แต่พอเข้าใต้เข้าไฟ เสียงต่างๆก็เริ่มปรากฏและดังขึ้นเป็นลำดับ นับแต่เสียงตีเกาะข้อไม้เสียงเป่าเขาวัวและเขาควาย แสงไฟที่สว่างไปทั่วบริเวณฉายลอดเข้ามาในกุฏิที่เราถูกขังอยู่รางๆเรานั่งฟังเสียงต่างๆเหล่านี้อยู่ด้วยใจอันเต้นไม่เป็นจังหวะจากโคน คอยเงี่ยหูสดับอยู่ทุกขณะว่า เมื่อไรสัญญาณจากเคิร์ตลูเบกจะมาถึง จนกระทั่งเสียงฆ้องใหญ่ดังหึ่งๆขึ้นสามครั้งเสียงต่างๆที่ดังอยู่เซ็งแซ่ ก็สงบลงอย่างฉับพลันทันที สีหน้าของตาซาก็เคร่งเครียดขึ้น ด้วยความกังวลแกพึมพำว่า กากุลามาแล้วทำไมนายฝรั่งยังช้าอยู่อีก อาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เขามั่นใจ ว่าตามทางที่เราจะหนีไปปลอดคนแล้ว ข้าพเจ้าให้ความเห็นตาซาก็บอกว่า ขืนช้าอยู่ เดี๋ยวกากุลาก็คงมาที่นี่ ซาก็รู้ดีว่า อย่างไรเสีย ก่อนประกอบพิธีบูชายันมันจะต้องมาหาซาก็อีกครั้ง แกพูดยังไม่ทันขาดคำ ข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงศิลาแลงที่ปิดอุโมงค์ใต้ดินที่พื้นห้องถูกเคาะเบาๆ เราทั้งสามคนช่วยกันยกมันขึ้นและฉุดเคิร์ตลูเบกขึ้นมา ได้เวลาแล้ว เขากระซิบ นางกากุลากำลังบูชาเจ้าแม่กาลีของมัน คนพวกนั้น ก็กำลังคอยเราอยู่ที่หลังเทวสถาน เร็วเข้าเถอะ ตามเส้นทางนั้น ปลอดคนแล้ว ข้าพเจ้าหันไปหาตาซาเกาะ ยกมือขึ้นแตะที่ไหล่แกเบาๆพลางบอกว่า ฉันอยากให้ไปเสียด้วยกันเหลือเกินซาเกาะ เพราะไม่รู้ว่าอยู่แต่ลำพังคนเดียวกับกากุละ อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ตาซาก็ถอนใจ อย่าเป็นห่วงซาเกาะเลยนาย อย่างไรอย่างไร ซาเกาะก็คงเอาตัวรอดได้ รีบพากันไปเถอะ ก่อนที่กากุละจะมาที่นี่ เคิร์ตลูเบกยื่นมือออกไปจับมือยางแดงผู้ชรามากุมไว้ พลางพูดด้วยเสียงซึ่งเต็มไปด้วยความรู้สึก ท่านเป็นคนที่กล้าหาญมากนายคราว ขอให้ฉันหวังว่า เราจะได้พบกันอีก เราจะพบกันอีกนาย ถ้าซาเกาะยังไม่กลายเป็นตุ๊กตาผีไป ซาเกาะตอบเศร้าๆ ตาเกิลเอ่ยขึ้นว่า ขอให้ตาเกิลเตือนแกสักอย่างซาเกาะ ความพยาบาทน่ะอาจจะหอมหวาน แต่มันไม่ให้คุณแก่ใคร ถ้าข้าเป็นแก ข้าจะขอเป็นใหญ่อยู่ในหมู่พวกชีเปลือยที่นี่ ดีกว่าเป็นตุ๊กตาผีอย่างอียักษ์ไข่ ตาซาก็ยิ้มอย่างฝืน ขอบใจแกละตาเกิล แต่แกไม่รู้ดอกว่าแกพูดอะไรออกมา ไม่มีใครจะรู้จักหัวใจของซาเกาะดีไปกว่าตัวซาเกาะเอง รีบพากันไปดีกว่า อยู่ช้าจะเสียใจ แกยังคงยืนตระหง่านอยู่ในเงาสลัวของห้องนั้นเหมือนกษัตริย์สมัยโบราณหรือรูปศิลาสลัก ขณะที่เราตามกันลงไปในอุโมงค์ใต้พื้นห้องเสียงฆ้องดังหึ่งขึ้นอีกสามครั้ง เคิร์ตลูเบกซึ่งนำหน้าพึมพำว่าเร็วเข้ากาคูลาเสร็จพิธีแล้ว คุณพระช่วย เราช้าไปเสียละกระมัง ขอนั้นอย่าปรารมไปเลยนาย ลงซาก็ให้คำมั่นสัญญาว่าแกจะหน่วงเหนี่ยวกากุละไว้ได้ละก็ เชื่อแกเถอะต้องทำได้ ความมืดในอุโมงค์นั้นทำให้เราเดินสะดุดพื้นดินอันครุขระ ส่วนไปเซมาแทบจะล้มลงเพราะความรีบร้อนในการเดินก็หลายครั้ง แต่ในที่สุดราวอึดใจใหญ่ๆต่อมาก็แลเห็นแสงสว่างของคบใต้ปรากฏอยู่ข้างหน้า พอข้าพเจ้าแลเห็นผู้ที่ถือเท่านั้น ก็ถึงแก่สะดุ้งขึ้นทั้งตัวอุทานออกมาว่า โอกาบี เคิร์ตลูเบกได้ฟังก็หัวเราะเบาๆถูกของท่าน เพราะคนนี้แหละแผนการนี้ของฉันจึงเป็นไปได้ รีบตามเข้าไปเถอะ เพื่อนท่านกับลูกหาบเหล่านั้น พร้อมด้วยปืนผาหน้าไม้ คอยอยู่ข้างนอกแล้ว ข้าพเจ้าไม่มีเวลาจะซักถามอะไรเขาต่อไป เดินตามเคิร์ตลูเบกและโอกาบีอย่างเร่งรีบ ไปอีกสักครู่ชีเปลือยผู้นำทางก็ดับไฟ และพาเราออกไปสู่ป่าละเมาะแห่งหนึ่ง ซึ่งร้อยเอกเรืองและยางเปียนกับพวกลูกหาบยืนคอยอยู่ในที่มืด ขณะนั้นเสียงตีกรอกข้อไม้และเสียงร้องรำทำเพลง กำลังดังมาจากหน้าเทวสถานอย่างสนั่นหวั่นไหว เราเดินเรียงหนึ่งตามผู้นำทางของเราไปอย่างเงียบๆในท่ามกลางความมืดและกลุ่มหมอก โดยบอกไม่ถูกว่าเขาจะพาไปทางไหนรู้แต่ว่าประเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปในอุโมงค์อับๆประเดี๋ยวเลี้ยวออกสู่ที่แจ้งซึ่งอากาศโปร่งและเย็นจัด ในที่สุดประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมาทุกคนก็ได้ยินเสียงขึกๆเหมือนเสียงน้ำในกายักษ์กำลังเดือด และยิ่งดังหนักขึ้นทุกทีเมื่อเราใกล้เข้าไป พร้อมด้วยแสงสว่างเรืองเหมือนประกายฟอสฟอรัสสาดกระเซ็นอยู่ในคูหาใหญ่ข้างหน้า เคิร์ตลูเบกซึ่งเดินนำหน้าข้าพเจ้าพึมพำว่า นั่นแหละบ่อยาของกาคุละ เร่งฝีเท้าเข้าอีกหน่อย เรายังวางใจอะไรไม่ได้ จนกว่าจะเลยมันไปถึงปากทางฝากโน้นแล้ว ทันทีที่ย่างก้าวไปในคูหาแห่งนั้นกลิ่นกำมะถันฟอสฟอรัสและกลิ่นสมุนไพรบางอย่าง ทำให้ข้าพเจ้าแทบจะหายใจไม่ออก ร้องบอกทุกคนให้เอาผ้าเช็ดหน้าปิดจมูกแล้วก็เร่งตามโอกาบีไป เสียงเดือดพล่านของน้ำแร่ในบ่อกว้างกลางคูหานั้น ดังสนั่นหวั่นไหว ประกายสีรุ้งกระเซ็นอยู่เป็นฟองฝอย เราพยายามอ้อมปากบ่อไปด้วยความระมัดระวังเพราะรู้ดีว่าทุกฝีก้าวหมายถึงอยู่หรือตาย แต่ในทันใดที่พ้นจากแง่หินตอนหนึ่งซึ่งลื่นและเต็มไปด้วยอันตรายที่สุด ถึงฝั่งตรงข้าม ก็อดหยุดยืนดูด้วยความอัศจรรย์ใจไม่ได้เคิร์ตลูเบกหันมาเห็นข้าพเจ้าอยู่ในอาการเช่นนั้นก็ถอนใจพึมพำว่า ฉันรู้สึกอย่างท่านเหมือนกัน เมื่อเห็นฟอนสไตน์แบกเขาถูกจับโยนลงไป อธิบายไม่ถูกว่าอะไรบ้าง เป็นส่วนผสมอยู่ในบ่อนั้น แต่แน่ใจเหลือเกินว่า นอกจากฟอสฟอรัสกับกำมะถัน มันมันยังมีแร่ธาตุอีกหลายอย่าง สมุนไพรอีกบางชนิด ที่ทำให้เนื้อหนังและกระดูกของคนเราหดตัวลงได้ ฉันแน่ใจด้วยว่ากากุระเองก็ไม่รู้ส่วนผสมเหล่านั้น เพราะมันปรากฏก่อนหน้าที่บรรพบุรุษของกากุระและบริวารของมันจะพากันอพยพหนีโรคระบาดจากภาคตะวันออกเฉียงใต้ของอินเดีย ข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่ที่นี่ ตัวยาบางอย่าง อาจจะเหมือนอย่างพวกอียิปต์สมัยโบราณอาบมัมมี่ และบางอย่างก็ประเภทเดียวกันกับที่ทำให้กระดูกหด เสียงหึ่งของค้องซึ่งก้องมาตามคูหานั้น ปรากฏขึ้นเหนือเสียงเดือดของบ่อยามหัศจรรย์ ข้าพเจ้าได้ยินเสียงตะเกิลสำลักอยู่ในคอเคิร์ตลูเบกฉุดมือข้าพเจ้าหลบเข้าไปอยู่หลังแง่หินแห่งหนึ่งทันที สีหน้าของเขา เป็นมันไปด้วยความรู้สึกอันเคร่งเครียดเสียงของเขาสั่นเครือ กากุระมาแล้ว แต่มันไม่มีวันอยากรู้ก็แต่ว่า เกิดอะไรขึ้นกับนายเคราคนนั้น เหมือนจะเป็นคำตอบที่เราทุกคนกำลังต้องการข้าพเจ้าได้ยินเสียงตาซาก้อหัวเราะลั่น ระคนปนไปกับเสียงระริกซิกซีด้วยความชื่นชมยินดีและเบิกบานของกากุระ ต่อมาสักครู่ภาพของแกและหล่อนก็ก้าวเข้ามาในถ้ำท่ามกลางแสงคบไฟของบริวารกากุระผู้ตามหลัง และแสงสีต่างๆซึ่งพุ่งจากบ่อยาขึ้นมาจับอยู่กับผนังคูหานั้น มือของแกและหล่อนเกี่ยวซึ่งกันและกัน จนกระทั่งมายืนอยู่ที่ปากบ่อยาซึ่งกำลังเดือดพล่าน กากุระชี้มือข้างที่ว่างลงไปที่นั่น แล้วก็เงยหน้าขึ้นบอกว่า ดูซาโกะ นี่แหละคือความลับของข้า ที่จะทำให้เจ้าเป็นใหญ่ในโลกต่อไป ใครๆรู้แต่ว่ามนุษย์ถูกจับโยนลงไปในนี้แล้วกลายเป็นตุ๊กตา ข้าคนเดียวเท่านั้นที่รู้วิธีว่า ทำอย่างไรจะทำให้ตุ๊กตาที่ข้าสาปทั้งหลาย กลายเป็นคนขึ้นมาได้ อยู่กับข้าซาเกาะ เป็นกษัตริย์ของข้าต่อไป เราจะครองโลกด้วยกัน ข้าพเจ้าได้ยินตาซาเกาะหัวเราะลั่น แน่ทีเดียวกากุละ ข้าจะอยู่กับเจ้าเป็นผัวเจ้า เราจะอยู่ด้วยกันต่อไป ไม่ใช่ในโลกนี้แต่โลกหน้า ซาเกาะ กากุละร้องเสียงดังอย่างเฉลียวใจ ตาซาเกาะหัวเราะอย่างคนบ้า มา กากุละ เราจะไปสู่โลกนั้นด้วยกัน ข้าหาโอกาสนี้มานานแล้ว เพิ่งสมประสงค์วันนี้เอง มากากุละ ข้าจะพาเจ้าไป ซาเกาะ หล่อนพยายามสลัดแขนจากยางแดงผู้ชราเต็มแรงเพื่อจะผละจากไป แต่ในเวลานั้นกำลังของตาซาเกาะ ไม่รู้ว่าไหลมาเทมาจากไหน แกผลักบริวารของกากุละสองคนที่วิ่งเข้ามาจะช่วยนายมันกระเด็นไปทางหนึ่งแล้วก็อุ้มกากุละขึ้นมาไว้ในวงแขน เดินไปยืนอยู่ที่แง่หินเหนือปากบ่อยาที่เดือดพล่าน แงนหน้าขึ้นหัวเราะก้องฟ้าพูดพร่ำไม่ขาดปากว่า ข้าคอยโอกาสนี้มานานกากุละ อึดใจเดียวไม่พอสำหรับเจ้ากับข้าจะเป็นของกันและกัน เราจะต้องอยู่ด้วยกันชั่วกาลอวสาน ท่ามกลางเสียงร้องกรีดสนั่นของกากุละ และเสียงเอะอะของบริวารเหล่านั้น ตาซาก็กระโดดลงไปในบ่อยากระทันหัน หายไประหว่างฟองน้ำที่เดือดพล่านระหว่างประกายแสงรุ้งต่างๆกัน ตาเกิ้ลซึ่งยืนอยู่ข้างๆข้าพเจ้าพึมพำว่า ไม่ใช่ความพยาบาทหรอกนาย ที่หอมหวานสำหรับซาก็ แกไม่ได้ตายเพราะการแก้แค้นอาฆาต แต่ตายเพราะได้คิดว่าความรักต่างหากที่หอมหวาน ตายเพราะแกทำลายคำสาบานที่คงจะให้ไว้แก่ใคร ตายเพราะแพ้ใจแก่ความปรารถนาของแกเอง ความอลเวงซึ่งเกิดขึ้นระหว่างบริวารของกากุละขณะนั้นสุดที่จะอธิบายได้หลายคนผละออกห่างไปจากปากบ่อด้วยความหวาดกลัว หลายคนนั่งลงสวดมนต์ภาวนา และหลายคนก็วิ่งพล่านไปมารอบๆบ่อ กระทั่งเจ้าคนหนึ่งแลเห็นเราจึงร้องขึ้น โอกาบีปราดเข้าไปพยายามจะกำจัดมันแต่เกิดการต่อสู้กันขึ้น แล้วก็พลัดลงไปในบ่อทั้งคู่ คนอื่นๆต่างกรูตรงมาที่เราเคิร์ตลูเบกฉุดมือข้าพเจ้าวิ่งนำทุกคนไปตามซอกแคบๆได้สักครู่ก็ต้อนพวกลูกหาบให้ไปข้างหน้า ขีดไม้ขีดไฟจ่อเข้าที่ชนวนในซอกผาข้างๆ พลางพูดเร็ว ขอโทษด้วยที่ฉันใช้ดินไนโตรของลูกปืนท่านไปหลายสิบนัด ต่อจากนั้นก็ก็พาข้าพเจ้าปราดเลยไปหลบอยู่ที่หลังก้อนหินใหญ่ถัดไปเกือบจะทันใดนั่นเอง ประกายไฟก็แลบไปทั้งบริเวณ พร้อมทั้งเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว พร้อมทั้งเสียงหินและดินที่ทลายลงมาปิดซอกผานั้นไว้ กลิ่นดินปืนคล้าคลุ้งทั่ว ในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบสงัดเสียงเคิร์ตลูเบกเอ่ยขึ้นว่า อวสานกันทีสำหรับโลกของกากุละและตุ๊กตาผี กับโลกปรมาณูของเรา แต่ฉันจำไม่ผิดอีกสามวันต่อจากนี้ไป ก็จะถึงต้นแควใหญ่ โชคดีสักหน่อย สิบห้าวันต่อไป เราก็คงจะได้เห็นหน้าของใครต่อใครที่เราได้จากมา ข้าพเจ้าได้ยินเสียงตะเกิลพึมพำมาจากข้างหลังอย่างอิดโรยว่า ตาเกิลไม่อยากพบอยากเห็นใครอีกแล้วนาย นอกจากยาย